สวัสดีค่ะพบกับเวสป้าสุพรรณบุรีเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกพิกัดเส้นทางร้านเรา ทางนี้เลยค่ะ ถนน สามสี่ศูนย์ ตั้งต้นจากโลตัสมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรา pan เส้นถนนให้ดูอ่ะเดี๋ยว pan รอบๆได้เลยนะคะ แปดร้อย เมตรค่ะ ขับตรงจากโลตัสมาได้เลย พอขับมาจากโลตัส แปดร้อย เมตรเห็นโค้งไหมคะ นี่คือโค้งด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราเดินตามตามกันมานะคะ โค้งมาเรื่อยๆเลยค่ะไม่ต้องตรงไปนะคะ เราก็จะถึงหน้าร้านเวสป้าของเรา มองสังเกตซ้ายมือได้เลยค่ะ จะมีคำว่าเวสป้าสุพรรณบุรีหรือว่าศรีประจันวัฒนยนต์ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรา pan ไปเรื่อยๆเลย ให้คุณลูกค้าได้เห็นกันนะ พอหันมาเราจะเห็นตึกเห็นรถเวสป้าด้านหน้า อันนี้ค่ะก็คือโฉมหน้าเวสป้าของเราเลย เอ๊ใหญ่มากเลยค่ะ นี่แหละค่ะถึงเวสป้าสุพรรณบุรีของเราเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะถึงด้านหน้าแล้วเมื่อถึงมาแล้วเห็นเห็นหญ้าใช่ไหมคะไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ คุณลูกค้าค่ะเดินเปิดประตูเข้ามาอย่างสวยๆได้เลย อ่าเดี๋ยวเราพามาดูโฉมด้านในของเวสป้าค่ะ ซึ่งมีรถหลากหลายรุ่นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ของเรานั่นเองใครชอบใหญ่ๆสายลุยด้านนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศในช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยแล้วเราก็ตามเทศกาลนะคะ ค่ะเดี๋ยวพอเราเข้ามาด้านในโชว์รูมด้านนี้นะคะ ระหว่างรอ service นะคะ เราก็จะมีจอให้ลูกค้าได้เลื่อนดูรุ่นรถ อันนี้ก็คือภาพด้านในเราสามารถติ๊กได้เลยเราอยากดูรุ่นไหน หรือถ้าใครไม่อยากดูจอแล้วอ่ะเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน ไม่อยากดูจอแล้วด้านนี้ค่ะ เรามีที่นั่งอ่ะจะบอกเลยว่าเบาะนุ่มๆระหว่างรอ มีเคาน์เตอร์ให้นั่งนะคะ สบายมากสำหรับเวสป้าสุพรรณบุรี หรือจะมามุมด้านนี้ก็ได้ค่ะ เป็นมุมกาแฟนะคะ กาแฟก็ได้ โอวัลตินก็ดีนะคะ อันนี้ไม่สปอนเซอร์นะคะ จ่ายเองล้วนๆนะคะ ด้านนี้ได้เลย หรือด้านนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆสองคนนะคะ คอยให้คำปรึกษาอยากรู้รุ่นไหนก็สามารถสอบถามพี่เขาได้เลยนะคะ ด้านหน้าเคาน์เตอร์ของเรา
ค่ะ เริ่มต้นสวัสดีค่ะ ในการถ่ายทำเครื่องแข็งแรง